ครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่อุทยานแห่งชาติดอยสุเทพนะครับ ดอยปุยนะครับ ก็จะมาน้ำตกหมอกฟ้านะครับ ซึ่งอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาตินะครับ ดอยสุเทพนะครับ แล้วเราจะเดินไปพร้อมๆกันนะครับ นี่นะครับก็จะเป็นทางเข้านะครับ น้ำตกหมอกฟ้านะครับนี่นะครับนี่นะครับก็ค่าเข้ามาค่าธรรมเนียมนะครับ ก็เจ็ดสิบบาทนะครับสองคนนะครับเจ็ดสิบบาทนะครับนะครับบรรยากาศรอบๆวันนี้ฝนตกนะครับทำให้สภาพอากาศค่อนข้างจะเย็นนะครับ อยู่ในป่าด้วยนะครับ เย็นนะครับ เขียวมากนะครับ นี่ก็จะเป็นศูนย์บริการนักท่องเที่ยวนะครับ หน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติดอยสุเทพดอยปุยนะครับนี่นะครับนี่ก็จะเป็นเส้นทางที่เดินเข้าไปนะครับเขียวมากนะครับวันนี้นะครับ ทางเขียวมาก น้ำค่อนข้างจะขุ่นหน่อยนะครับ วันนี้นะครับ จะมีป้ายเตือนนะครับ จากอุทยานนะครับ เขตปลอดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะครับโปรดนำขยะของท่านออกมาด้วยนะครับ โปรดกลับออกมาก่อนเวลา สิบเจ็ดนาฬิกานะครับนี่ครับก็ทางเดินเข้าไปนะครับ น้ำตกหมอกฟ้านะครับนี่น้ำน่าจะขุ่นนะครับเลยนี่น้ำนะครับ แต่ก็สวยงามนะครับ สวยงามก็จะเป็นทางเดินขึ้นไปกันนะครับ นะครับทางที่เดิน เข้ามานะครับ ผมน่าจะประมาณสามร้อยห้าสิบเมตรอ่ะผมไม่แน่ใจนะ เท่าไหร่นะครับ ประมาณสามร้อยห้าสิบเมตร ก็จะมี นักท่องเที่ยวก็ วันนี้ก็ ทยอยทยอยมานะครับ เนี่ยน้ำจะเป็นสี ขุ่นๆหน่อยนะครับ เพราะว่าเป็นช่วงนี้เป็นช่วงที่หน้าฝนนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับน้ำ น้ำตกเกือบทุกที่นะครับน่าจะประมาณนี้นะ พอดีมาช่วงหน้าฝนนะครับ ก็ ก็สวยอยู่นะครับ ก็สวยอยู่นะเนี่ย
อะไรยูทูบเบอร์
ผมก็จะเดินไปกันเรื่อยๆนะครับนี่ครับ
ตก แฉะ มันลื่น ไม่เปียกวะ
น้ำตกศึกษาในทางธรรมชาติถ้ำผาหน้าคน เป็นยังไงครับเนี่ย ต้องค่อยๆเดินนะครับ
ระวังนะ ลื่นนะ
ระวังลื่นนะครับ นี่ครับมาในช่วงหน้าฝนนะครับ ทางก็จะแฉะๆหน่อยนะครับ ดูเส้นทางนะครับที่เราไปกันนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับแฉะๆหน่อย ต้องระวังนะครับเวลาเดินจะลื่นนะครับ ใกล้จะถึงแล้วนะครับ
ว้าว
นี่ เราก็มาถึงแล้วนะครับ น้ำตก นี่นะครับมาถึงแล้วนะครับน้ำตกหมอกฟ้านะครับ นี่ ว้าว น้ำตกเนี่ย สวยงามนะครับ มาถึงแล้วนะครับน้ำตกหมอกฟ้า นะครับ สวยงามนะครับ ครับก็ เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการมา สำรวจเส้นทางธรรมชาตินะครับ น้ำตกหมอกฟ้านะครับ ก็วันนี้นะครับ เนื่องจากฝนมันตกด้วยนะครับเนาะอยู่เรามาเที่ยวในช่วงฤดูฝนนะครับ ก็จะ น้ำก็จะขุ่นหน่อยนะครับ แต่ ก็ต้องบอกว่าน้ำตกเป็นน้ำตกที่สวยแห่งหนึ่งนะครับ ในจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ไม่ควรพลาดนะครับที่จะมาเที่ยวนะครับ ก็แนะนำให้มาช่วงเดือนธันวานะครับธันวามกรานะครับ น้ำน่าจะใสกว่านี้นะครับนะครับ สวยงามนะครับสำหรับน้ำตก หมอกฟ้านะครับ ก็ฝากไว้นะครับ ใครที่จะมาเที่ยวนะครับ ก็ เจอกันนะครับในคลิปต่อไปนะครับผมขอบคุณมากนะครับ